สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกม HoN นะฮะ ในโหมด CM นะครับ กับ Hero Fayde นะ น้องมอหอคิวนานครับ ก็เลยหนีมาเล่น CM ช่วงนี้นะ
I hope you're not afraid of your own shadow. I've just begun my wake of terror.
ทีแรกว่าจะขึ้นโซแท็บไม่เอาดีกว่า
You full of straw.
ออกขวดมาก่อนนะ
As the crow flies. I hope you're not afraid of your own shadow. <laughs> I'll stuff you full of straw. Sure.
ออกดักหน่อยเพื่อน ตัดเร็วๆเร็วๆเร็ว
Sure. I hope you're not afraid of your own shadow. Such wanton delicacy.
มือไวจริงนะไอ้สัส
ไม่ธรรมดา
I'm going.
คือผมไม่ได้เล่น Fayde นานมากเลยนะครับ
As the crow
เพราะส่วนใหญ่จะโดนแบน ไม่ก็ไม่เล่น
Let's do it.
เราใช้ตัดรุนล่างปะ
Sure.
ไม่รู้แฮะ
Don't lose your head. I want to see how you look like inside. As the crow flies. You won't even see it coming.
สวยจับ
Let's do it.
skill หนึ่งมันจะควงเคียวนะทำ damage แล้วก็ burn mana นะครับ แล้วก็จะสร้างร่างเงาของเป้าหมายที่เรา skill ใส่ skill 2 stun ก็จะสร้างร่างเงาเหมือนกัน
I'm going.
skill 3กลายเป็นเงานะครับ skill ที่เป็น target lock ตัวจะไม่สามารถกดใส่ได้แล้วก็ไม่สามารถโจมตีได้นะครับ ulti ก็ walk นะ เวลาเรา walk ก็จะวิ่งผ่านพวกสิ่งก่อสร้างพวกต้นไม้ได้นะครับ แถมเวลาเราโจมตีเป้าหมายมันจะติด damage นะ
Let's do it. As the crow flies.
อะไรจับ
Sure.
บัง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 
I can cut through anything.
ไปแล้วจับตัดรุนครับ
As the crow flies. I've just begun my wake of terror. Are you frightened?
มาไหนครับ ผมมาแล้วครับ
I hope you're not afraid of your own shadow.
ไม่โดนครับ เรียบร้อยครับ
As the crow flies.
ไม่ได้ล็อกตัวไว้เมื่อกี้
Let's do it. I've just begun.
My wake of terror. Gotcha. I hope you're not afraid of your own shadow. As the crow flies. Sure.
สวยจับ
I'm going. Gotcha. Let's do it.
อุ้ยไอ้เหี้ยมาเต็มหลอดเลย
แยกย้ายครับ
If I only had a...
มึงจะมาทำไมเยอะแยะ
Draw.
ตรงนี้มีหมด
Sure.
เอาคนน้อยได้ปะเน้นสองไหมอะมาเลยมาเลยมาเลย
You won't even see it coming.
ออกมาไล่กันเลยนะ
เร็วๆพาเร็วเร็วเร็วเออ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลน
ไปครับไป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 
เว้ยโดดไม่ได้
Sure. Can't do that right now. I hope you're not afraid of
แม่เสียเหลี่ยมเฉยเลยสัตว์
น่า จะไปไกลๆก่อนรอผมดึงก่อน
เสียเหลี่ยมเฉยเลยสัตว์
The crow flies. Sure.
หน้าในกู
I'm going.
ล่างหว่อนเยอะ
บอล
รอมารอ
I'm going. Let's do it.
เฮ้ย โอ้ยเยอะเหลือเกินนะ ที่หันไปตีคนน้อย
Can't do that right now. As the crow flies.
แค่คนน็อตรวยเนี่ย
ก็ในระดับหนึ่งอะนะอันเดอร์รีบเพิ่มมานะเออมันต้องอย่างนั้นรู้งานนี่เราอะ
ถ้าทันเดอร์มึงเชื่อไหมทันเดอร์เมื่อกี้ผ่านทันเดอร์ผ่านหัวแตกนะมึงเมื่อกี้
อืม
ป้อม
เรามีครอบ
ไอ้เหี้ย
เดโวไป
ไม่มีวาร์ปอ่ะเพื่อนวิ่งไปได้อย่างเดียววะ
มันบังกูอะ โทษที โอ้คนน็อตรวยจัด
As the crow flies.
ไอ้ที่มันน่าจะรวยนะ
ได้เวลา
ฆ่าไปแล้ว
I'm going.
ได้ตั้ง200เนี่ย
เดินมาดิ5 วิทันปะทันอยู่มั้ง
I'm going. I hope you're not afraid of your own shadow. You won't even see it coming.
อย่างเป๊ะ
I've just
ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ
wake of terror.
ตัดรุนแป๊บ
Sure.
ไม่มีวอล์กนะเพื่อน
Let's do it.
เอาบ้านบ้าง
เอาบ้านเอาบ้านเอาบ้าน
As the crow flies.
กลางหายกลางหาย
You're not afraid of your own shadow.
ไม่รู้ว่ารูนอะไรอ่ะมันมีคนตัดรูนผมไปแล้วหายนะ
เจอกูบัก
You won't even see it coming. I hope you're not afraid of
อยู่ล่างอยู่ล่างผมวิ่งมาอยู่
เล่นต่อได้ไหมอะมาแต่ไม่มีวอล์กอะ
ได้มาดิดึงให้
coming. Your head.
ไปก่อนนะ
Sure.
ผมไม่มีมานาไม่มีสกิลแป๊บนึง
Let's do it. Gotcha. As the crow flies. You won't even see it coming.
เอ้า
ฮันเดอร์ผ่าได้ปะมีอันติบอ
You're not afraid of your own shadow.
ร้อนน่าจะเกือบตาย
Sure.
โอเคโอเคโอเค
Hey there. I'm going.
อีกประมาณ 1,200 1,200
ตัดดูล่างไว้แล้วเฟดตัดบนเอง
You won't even see it coming. Sure.
ขอบคุณครับ
ปล่อยอยู่แล้วเพื่อนผมปล่อยให้อยู่แล้ว
As the
บางจังหวะผมปล่อยให้แหละ
ขอบคุณครับครับ
Sure. I'm going.
มันมีหวานฟ้าเต็มเลยนะข้างล่าง
ใช่ใช่ผมไม่ไปแล้วผมไม่ไปแล้ว
Let's do it.
ผมดันกลางก่อน
You won't even see it coming. I hope you're not afraid of your own shadow. Sure. Don't lose your head. I'll stuff you full of snow.
เฮ้ย
โหเกินไปกัน
พี่ก็เยอะเกิน
I've just begun. Sure.
อยากได้คาถาฟ้า
Die there.
ไม่ไหวอะเพื่อนไม่ไหวนะการนะ
Let's do it.
โอ้ดึงไม่โดนดีแล้ว
Don't lose your head. Die. I've just begun
ไม่มีวาร์ปนะ
of terror.
น้อยอยู่กลาง
As the crow flies.
ล่างพาราไซอยู่ล่าง
Frightened?
โอ้ยนะ
You frightened?
มันน็อตลงไปนะ
สุดวิ่งวิ่งสุดชีวิตเพื่อนสุดชีวิตเลย เพื่อ
ลำบากอีกแล้ว ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีนี้
มาครอบกู
You're not afraid of your own shadow.
โอ้กลางเริ่มไม่ลดเลยเหรอ
See how you look.
ล่างฟาร์มฟรี เหี้ยนี่มันครอบไปแล้วนะ
Don't lose your head.
อย่างโกงเลยไอ้เหี้ย
โอ๊ยไอ้เหี้ยตีทีเดียวติด
เฮ้ยแดมมาแล้ว
อ้อ สวย
Begun my wake of terror.
แล้วมีบิงค์แล้วนะระวัง
Are you
เพิ่งเห็น
frightened? As the crow flies. Don't lose your head. Die. I've just begun my work of terror. Let's do it. <laughs> You won't even see it coming.
ยังไม่ได้บิงใช่ไหมเพื่อน
I wanna see how you look.
ยังอีก100
โอเค
Can't do that right now.
มาเลยได้ป่ะผมตันให้
ได้ได้
Sure. I'll stop you sure. As the crow flies.
เฮียมันจะผลักมันจะผลักอ่า
ไปเก็บเองรุน
Can't do that right.
ไม่ตายว่ะนิดเดียว
อืมมันเริ่มเยอะ
ใช่ใช่ใช่ เยอะเกินไป
Let's do it. Sure. You won't even see it coming. As the crow
มาได้บิงแล้ว
Let's do it. Frightened?
ระวัง
ครับ
เอาได้อยู่นะเดี๋ยวรอมันแหลมแหลมหน่อยผมเข้าให้ก่อนได้
วาคิรี่ระวังแดมมันมีบิงแล้วนะระวัง
I can cut through anything.
แดมใครวะมา
cancel ไปแล้ว cancel ไปแล้ว
อ๋อไม่ว่ามันแคนเซิลไปแล้วระวัง
I'm going.
ไวมากเมื่อกี้
เขาน็อตอยู่ล่างฟาเคลลี่เพื่อน
Sure.
walk ให้หน่อยได้ไหมกด walk ให้หน่อยดิ
Let's do it. Sure.
ได้เยอะสิ
เอากลางได้ปะ
ระวังว้าวเฮลี่ไม่มีดูดไม่มีดูดผมไม่มีดูดยังไม่มีดูดนะ
I hope you're not afraid of your own shadow.
สวย
ชิบหายแล้วว้าวุ่นเลยนะกู
Let's do it.
โดนครอบ
If I only had a brain.
ตีสู้ เลยเพื่อน
สู้เลยสู้เลยสู้เลยฉันอย่าถอย โอ้โหไอ้เหี้ย
โดนโดดอะชักหัว
Sure.
มีวาร์ปกลางอยู่ไหมวะ
As the crow flies.
สวยครับ
I'm going. Sure.
วิ่งแบบวิ่งปรือเลยอะ
As the crow flies. Can't do that right now.
ไม่คิดว่าได้เหตุ
บนได้ไหมดันบนได้ปะ
Let's do it.
บนน็อตไม่มีครอบอะตอนนี้
Sure. I'm going.
อยากไปฟาร์มล่างมากเลยวะ
Sure. I'm going.
โอ้โหไอ้เหี้ย
คนร้อนโดดไปแล้วคนร้อนโดดไปแล้ว
มา
Through anything.
เออผมนอนได้ครับ
ต้องเล่นเลย
Can't do that right now. As the crow flies.
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ดูดกูอีกแล้วเป็นเหี้ยอะไร
Going.
ถอยนะ
อุ้ยทันเดอร์ ขอบคุณกู บวกปะล่ะ
มาดิมาดิมาดิ
มาเด้สัตว์เอ้ยมาเด้
เข้าเลยเพื่อนเข้าเลยเข้าเลยกัดหัวมัน
เว้ยกูตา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 ยเพื่อนถอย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 
ตามกูบอกถอย
ถอยถอย ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าเลยพากูใจมา
<laughs> ว้าวุ่นเลยดิอย่างงี้
Can't do that.
รอสองวิสองวิสองวิ
As the crow flies. <laughs> You won't even see it coming.
สวนสวนเออ
Can't do that right now.
เออ
เลือดมึงเยอะเหรอมึงเจอคีกูแน่
I'm going. Sure. As the crow flies.
I'm going.
เจ้าของเราได้แยกล่างมาแม่ง สับยับเลยนะในโดม
Can't do that right now. As the crow flies. Let's
แรงเปิดมา
I'm going. Die. As the crow
ว้าวุ่นเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปซ้อนไปซ้อนไปซ้อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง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 ด่วนๆเลย
เมื่อกี้บวกกันโทษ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 
Do it.
ด่วนๆเลย
As the crow flies.
ไปไหนวะ
LINE MAN มันส่งข้าวเปล่าใช่ไหมทันเดอร์
มาเพื่อนมาละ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 มา
ไปขี้มาเหรอเพื่อน
เอาปะเมียเรียก
โอ้โห
จบแล้ว
ทำยังไง
เสียระบบว่ะ
ตาย ด่วนๆเลยด่วนๆเลยเฮ้ยคนโลกเลยเมื่อกี้
ข้างบนกับกลางหวนเยอะ
Do it. I want to see how you look like inside. As the crow flies. I've just begun my wake of terror.
มาใช้หายไปไหนวะ
As the crow flies.
ผมว่าโคนอสอะถ้าเป็น carry อะยังไงมันต้องหิวไปมันต้องลงมาฟาร์มล่าง
Don't lose your head.
ล้อป่าเลย
As the crow flies.
ที่มันอยู่
ดึงไปได้ปะดึงไปได้ปะดึงลูกน้องไปได้ปะ กูบอกให้ดึงมึงไม่ต้องวิ่งมา
ดึงไม่ถึงดึงไม่ถึง
ไปลองคนนอกครอบลองคนนอกครอบ
ไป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 ถอยถอย
คนนอกคนนอกมาคนนอกมาคนนอกมา เอ้ยคนนอกอยู่บน
โอ้ขาเทสอีกแล้วขาเทสอีกแล้ว
Crow flies. Can't do that right now.
เฮ้ยคนน้องจะว้ามันปะเนี่ย
Can't do that right now.
ว้าวุ่นเลยอย่างเงี้ย
เออ
เวลาเราใช้ ulti ตอนที่มีกระทาฟ้ามันจะติด skill 3นะครับแต่ไม่อยู่นานมากนะประมาณ2 วิมั้ง
Crow flies. Sure.
เพื่อนคิดเหมือนผมไหม
อืม
I'm going.
จะวิ่งไปบนปะ
Sure.
เดี๋ยวกูจะเดินผ่านโอ้กูเดินผ่านคลิปมาแล้ว
See it coming. Let's do it.
Can't do that right now. I'm going. Can't do that right now.
ตีคองปะเอาคองไหม
As the crow flies.
ไหวปะ
เนี่ยเป็นเข้าของ
น่าจะไหวนะมีฟอสแล้วนี่
แก้วันหมดยังอ่ะ
แต่เพื่อนเราตีคลิปอยู่
As the crow flies.
งั้นก็ไม่เอาละเปลี่ยนใจละไปฆ่าดีกว่า
รอก่อน
เอาไงนี่
ไม่เนี่ยไม่เอาไม่ตีละเปลี่ยนใจละ
ปล่อยหมาไปได้
เอ้ยหมาออก
คนน้อยมีครอบนะคนน้อยมีครอบ
ร้อนอย่าครอบกูแล้วกัน
ไปตีคองตีคอง
วางหวานนี่หว่า
Let's do it. I want to see how you look like inside. You won't even see it coming.
ตี 200
ผ่าเช็คมันตรงนี้ยังอ่ะ เฮ้ยแคดดี้ไปไหนอ่ะ
เลี้ยงอยู่ด้วย เบนต้องตีเร็วๆแล้วล่ะ
ถือเลยก็ได้นะเมดอะ
ผมเติมยาแป๊บนึงเดี๋ยวผมเดินมานะครับเติมยา
ได้เลยได้เลย
As the crow flies. Sure.
เดี๋ยวรอดึงช่วยอยู่เพื่อน อยากเวล16แล้ว
I've just begun my wake of terror.
ดึงมันมาดิเพื่อน
เจอ
As the crow flies.
ดึงตัวไหนอ่ะ
ตัวไหนก็ดึงมาเถอะ
โอ้โห โทษเหรอเพื่อน ไปละ เขิน
สงสัยต้องระบุตัวตนแล้วมันได้ดึงถูก งานดึง
เขินไปละ
ออเลยออเลยออเลย
Look like inside.
เฮ้ย
I'm going. I'll stop you.
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันแม่งไม่มีเป็นเด็กว้าวุ่นเลย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ดูมั่วๆนะแต่ทำไมได้วะ
<laughs> ไม่รู้
เมื่อกี้กูดึงมึงด้วยนะประเด็นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่
กูก็นึกว่ากูดึงโดนไอ้ที่ออกมาอ้าวไอ้เหี้ยมึงนี่หว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทางบ้านให้อภัย
ไม่มาเมื่อกี้ถ้าไม่ดึงนะมึงตายแล้ว
โอเคขอบคุณครับพี่นี่แบบสุดๆไปเลยอะ
ดึงช่วยอย่างเงี้ย เมื่อกี้คือดึงช่วยตั้งใจจะดึงช่วยเพราะแบบจากการคำนวณแล้วคือถ้าไม่ออกมาแล้วคือตายแน่จะช็อตเมื่อกี้เนี่ย
โอเคโอเค ของคิดดี
You won't even see it coming. I want to see how you look like inside.
บนครับบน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 
I'm going. Let's do it.
ไอ้น็อตตะกี้น็อตได้ข้อไหมอะ
ครอบแล้วครอบแล้ว
กูไปเนี่ย
ครอบแล้ว
มันไม่ได้ครอบไม่ใช่เหรอวะ
ตายก่อนเปล่า
Sure. I can cut through anything.
ไอเราก็แรงซะด้วยนะก็ double นะ
เฮ้ยเฮีย
แล้วกูตายไงแล้วกูตายไง
Can't do that right now.
มึงอยากให้การตายกูสูญเปล่าเออ
As the crow flies, I can cut through anything. Can't do that right now. Can't do that right now. I'm going.
เดี๋ยวก่อนทำของแท้งแม่งเลย เอาให้แม่งตีแล้วกูจักรจี้อ่ะ
กระจี้อะ
Can't do that right now. Let's do it.
ดีนะเฟสมันออนไลน์เร็วอะ แล้วผมบอกคลีหาคอนคลีนี่ก็
As the crow flies.
ละลายหมดแหละ รอดูนะ รอดูผม คอมโบฟักอะ
Are you frightened? I'm going. Sure.
กูไม่กลัวไงกูเข้าเลยน้อง
I'll stuff you full of straw.
อย่าด่าแล้วนี่จบดิ
เกินไปเพื่อนโดนครอบช่วยด้วย
กูจะช่วยยังไงวะเดี๋ยว
ฮัลโหลไอเดโวการช่วยมึงคือเข้าไปติดอันติด้วยเหรอวะ ช่วยยังไงวะ
ไอ้เหี้ยคิดไม่ออกแล้วช็อตเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยมาน้ำหมดโอ้โคตรรันทดเลย
Are you frightened?
เออ
As the crow flies.
โดนครอบเป็นเพื่อนนี้อ่ะ
มันบอกให้ช่วยแต่เลยเข้าไปตีอันติ
โอเคฮะทุกคนเกมนี้ประมาณนี้ครับ Fayde เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ ตายปะเนี่ย ขอบคุณครับ